ถ้ายังคงพอจำกันได้นะครับ พี่เหาเคยรีวิวขาตั้งกล้องเล็กๆ ตัวนี้ของ Manfrotto ไปนะครับ มันชื่อว่า Manfrotto PIXI ซึ่งขายดิบขายดีมากเลยนะตัวนี้นะ เพราะว่ามันตอบโจทย์ขาตั้งกล้องขนาดเล็กได้ค่อนข้างดีนะ แก้ปัญหาขาตั้งกล้องขนาดเล็ก โดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงนะในการวางกล้องความแข็งแรงของตัวขาตั้งเองนะ เวลาวางกล้องก็มั่นคงแข็งแรงด้วย ซึ่งขาตั้งกล้องตัวเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่ตอบโจทย์ตรงนี้ไม่ค่อยได้นะครับ มันจะงองแงงกองแกง แต่ตัวนี้ทำได้ อันนี้คือรุ่นแรกนะครับ มันก็ทำงานได้ดีแหละนะ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดพอสมควร อย่างเช่น ถ้าเราจะถ่ายรูปแนวตั้งนะอย่างเงี้ยนะครับ มันทำไม่ได้นะ จะเอียงกล้องแบบแนวตั้งอย่างเงี้ยนะครับ ทำไม่ได้ เพราะว่ามันจะติดตัว ที่เป็นขอบของบอลตรงนี้นะครับ อย่างที่สองก็คือ มันไม่สามารถขยายได้ ยืดหดได้ อันนี้ทำไม่ได้ ล็อกตายตัวไปเลยนะ อันที่สามก็คือนี่นะครับ เรื่องของการหมุน เรื่องของการหมุนเนี่ย มันต้องหมุนอย่างนี้เข้าไป จับขาตั้งแล้วก็หมุนกับกล้องเข้าไป มันไม่มีเพลท ไม่มีอะไรมารองรับเพื่อที่จะถอดหรือว่าไขเกลียวได้ง่ายๆนะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของน้ำหนักที่มันรับได้นะครับ มันจะรับได้ประมาณแค่หนึ่งกิโลกรัมเท่านั้น ตอนนี้ Manfrotto ออกตัวนี้มาใหม่ ชื่อว่า Manfrotto PIXI EVO นะครับ แก้ปัญหาพวกนี้แล้วก็เพิ่มเติมฟังก์ชันอะไรเข้าไปอีกหลายอย่างนะมาดูกันเลยนะ นี่ พี่เอาได้มาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Manfrotto PIXI นะครับ แล้วก็มีชื่อต่อท้ายว่า Evo อี วี โอ นะครับ มันทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย มากกว่าไอตัว PIXI ที่ว่าดีๆอยู่แล้วนะอ่าตัวนี้ทำได้เยอะกว่าอีกอ่ะมาดูกันนะครับ อย่างแรกคือขนาดของมันนะครับ ขนาดของมันเนี่ยจะสูงกว่าตัว PIXI ปกติพอสมควรนะอ่ะลองดูนะ เห็นไหมครับ อันนี้มันประมาณ ยี่สิบ เซนอ่ายาวขึ้นนะครับ มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกนิดเดียวเองนะ ประมาณเพิ่มขึ้น อันนี้มันประมาณ สองร้อยยี่สิบ อันนี้ประมาณ สองร้อยหกสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณ สี่สิบ กว่ากรัมนะ ตัวนี้ถือว่าไม่ได้แบบว่าเป็นสาระสำคัญอะไรสำหรับเรื่องน้ำหนักก็ทำออกมาได้ดีนะ แต่ดูตัวนี้จะดูแน่นๆนะครับ อันนี้จะดูแบบเหมือนกับเบาๆกว่าหน่อยนะทั้งที่มันหนักกว่านะ ทั้งที่มันหนักกว่า ทีนี้มาดูที่ตัวมันนะครับ อย่างแรกนะที่อยากให้เห็นคือมันยืดได้หดได้นะ มันจะมี ปุ่มตรงนี้นะครับ เรากดตรงนี้เราสามารถยืดมันออกมา แล้วการยืดของมันนะครับ มันเป็น step ด้วยนะ ไม่ได้แบบว่ายืดมาทีเดียวแล้วก็จบนะครับ มันล็อกเป็น step หนึ่ง สอง สาม อะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เนี่ยทำได้ทุกขาทำได้หมดนะ เนี่ย มันเลยทำให้ตัวมันค่อนข้าง flexible นะครับ flexible เราอยากจะเอียงตัวขานี้ให้มันลงมาอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แน่นหนา ตัวมันนะครับ รับน้ำหนักได้เพิ่มเติมขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็น สองจุดห้า กิโลกรัม สำหรับตัวกล้องกับเลนส์ที่มันจะรับน้ำหนักได้ ซึ่งก็ดีนะเออมันสามารถที่จะทำอะไรได้มากขึ้นนะครับ รับน้ำหนักตัวกล้องที่ system ใหญ่ขึ้นได้นะ ตัวหัวบอลนะครับ ตัวหัวบอลตอนนี้มีเซาะร่องตรงนี้แล้วเห็นไหมเนี่ยนะครับ มีเซาะร่องตรงนี้แล้ว อืมนะทำให้อะไรเกิดขึ้นนะอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่กล้องแล้วกันนะ ยอมหมุนอย่างนี้ มันสามารถที่จะเอียงมาแบบนี้ได้ละน่านะเนี่ย เก้าสิบ องศาเรียงมาแล้วก็ล็อกอย่างนี้ได้ เวลาที่ใส่กล้องไปแล้วเป็นยังไงอ่าเมื่อกี้พี่หาวบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับ เพราะว่าตอนใส่กล้องเนี่ยจะไม่เหมือนไอตัว PIXI ตัวแรกละ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับเป็น ตัว dial นะครับ หมุนได้อ่าเราใส่ไปแล้วเราก็หมุนตรงนี้ เห็นไหมเออสะดวกนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องหมุนทั้งขา เนี่ย เออเราทำแบบนี้ได้ก็ล็อกไปนะครับ เวลาถอดเวลาอะไรมันก็วางขาตั้งกล้องไว้ที่เดิมได้นะครับ เวลาที่จะอ่านี่เดี๋ยวพี่เอาให้ดูนะ อันนี้คือตัวปลดล็อกมันนะครับ ตัวปลดล็อกมันเห็นไหมปลดล็อกอ่าหมุนล็อกคลายล็อก แล้วเราก็สามารถทำอย่างเงี้ยเก้าสิบองศาได้ แล้วก็ล็อกกึ๊บ แน่นหนามากเลยนะ ตัวหัวบอลนี่ต้องขอชมเชยเลยว่ามันทำได้แข็งแรงดีนะครับ แข็งแรงดีมากเลยเนี่ยนะครับ อ่า work นะ work อีกอันนึงว้าวอันนี้เด็ดขาดมากเลยว้าวอันนี้กล้องไปเปิดซะละ เดี๋ยวกันนะจึ๊บมา อีกอันหนึ่งอันนี้เด็ดขาดมาก คืออะไรนะครับ คือตรงนี้ครับ มันจะมีสวิตช์เล็กๆตรงนี้ดูนะ อ่าถ้าพี่หาวผลักเข้าไปตรงนี้นะ นะมันจะเลื่อนตรงนี้ออก มันทำให้ตรงนี้เนี่ยสามารถกางแบบเกือบจะแนวราบได้ อืมเนี่ยดูนะเนี่ยอย่างนี้เลย เห็นไหม เอ้ย work นะนะ เนี่ย แนวราบเลยนะครับเนี่ย เออก็ก็ก็ดีนะมันแก้ปัญหาได้ดี ขาตั้งกล้องตัวนี้ก็เลยอืมแหม ต้องถือว่ามันทำงานได้ค่อนข้างครบเครื่องนะครับจะติดปัญหานิดนึงก็คือเรื่องของขนาดมันอืมเรื่องของขนาดมัน มันจะยาวๆนะมันจะยาวๆทีนี้เวลาที่เราใช้งานแล้วก็จะพกพาไปไหนนะครับพกพาไปไหนถ้าเทียบกับไอ้ตัวเก่าเนี่ยตัวเก่ามันใส่กระเป๋าเล็กๆง่ายๆได้ได้ได้สบายกว่านะครับได้ได้สบายกว่าส่วนตัวใหญ่นี่อาจจะต้องเพิ่มพื้นที่ในการทำงานนิดนึงนะครับแต่ว่าตอนเอาออกไปใช้งานเนี่ยนะครับพี่เหาแนะนำอย่างนี้นิดนึงก็ได้นะครับวิธีแก้ไขไอ้ที่มันยาวๆเนี่ยก็พลิกอย่างนี้นะครับ อ่าเก็บในลักษณะอย่างนี้ ก็ทำให้มันสั้นลงได้นะครับเมื่อเทียบแบบนี้ก็สูงกว่ากันแค่ประมาณสองเซนเองอ่านะแล้วก็พกพาไป ไหนมาไหนได้สะดวก ขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับ มีขายทั่วไปนะ เยอะแยะมากมาย ราคาเนี่ยประมาณพัน พันเลยพันกลางๆไปหน่อย อ่า พี่เอาไม่แน่ใจว่าณเวลาที่พี่เอา รีวิวเนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะแพงกว่าตัวเก่า ตัวเก่าจะแพงประมาณพันนิดๆนะครับ หรือบางร้านอาจจะลดนิดหน่อย แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเกือบเกือบ สองพัน น่ะ จะประมาณ พันเจ็ดร้อย อะไรประมาณนั้นนะ อันนี้ไม่แน่ใจลองเช็คราคาดู ลองพิมพ์ราคาดูใน Google มีหลายร้านเยอะแยะทั่วไปนะครับนะ หรือว่าใครจะไปซื้อในงานพวก ร้านกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีอย่างช่วงนี้ก็มี Photo Fair นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งในงานแหละที่คนอยากได้แล้วก็ขายดี มันมีรู้สึกมันจะมีสีอื่นด้วยนะ แต่ของที่พี่หาวเนี่ยเป็นสีขาว เป็นสีเทาแดงนะครับ เป็นสีเทาแดง สีอื่นพี่หาวไม่แน่ใจว่ามันมีสีอะไรบ้าง ลองค้นๆดูของพวกนี้บางทีบอกสีไปปุ๊บ แป๊บๆเดี๋ยวมันออกสีใหม่มาเพิ่มอีกแล้ว พี่หาวก็เลยไม่อยากจะ เอ่อ เฉพาะเจาะจงลงมาในรีวิวเท่าไหร่ เพราะว่ารีวิวเรามันจะอยู่บน YouTube นานนะครับ ก็เลยบอกว่าต้องพยายามค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ อีกนิดนึงนะครับ Manfrotto นี่เป็นของอิตาลีนะครับนะเป็น design by อิตาลี แต่ว่าเดี๋ยวนี้คงไม่ได้ผลิตที่อิตาลีที่เดียวละนะครับ อาจจะมีผลิตที่อื่นในเป็นโรงงานเขานะครับ อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้เป็น Made in China นะครับ ตรงนี้จะเขียน Made in China อืม อ๋อ นิดนึงนะ พี่อยากให้ดูตรงนี้นิดนึง เนี่ยเขาละเอียดมากเลยนะ ตรง ตรงยางที่หุ้มตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเกาะให้นะ เขาทำเผื่อมาถึงตรงนี้เลย อ่า ไม่ได้แบบว่าอยู่แค่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่กางขาราบๆเนี้ย ตัวยางก็ยังคง มา support ตรงนี้ได้ มีมารองรับตรงนี้ได้ โอเคครับ ลองไปหาดูแล้วกันนะ พี่เหาแนะนำว่าเออตัวนี้มันก็ใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับ อ่า ไม่ได้แบบติดขัดอะไรก็มีเรื่องขนาดเนี่ยที่เวลาเก็บอาจจะต้อง พลิกแพลงนิดนึงนะ รับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานดีนะครับ ยืดหยุ่นกรึบครับกรึบครับ ถ้าใครซื้อมาพี่เหาคิดว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้ ค่อนข้างครบเครื่องพอสมควร